15-19 มกราคมนี้นะคะ ก็สามารถเดินทางไปตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกกันได้นะคะ โดยทางนายคารมพลพรกลาง รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะคะว่า รัฐบาลโดยทางกระทรวงสาธารณสุขค่ะได้มีการเชิญชวนหญิงไทยทุกคนทุกสิทธิ์รักษาพยาบาล อายุตั้งแต่ 30-59 ปีค่ะ ได้รับสิทธิ์ในการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกด้วย HPV DNA Self Sampling เลิกเขินเลิกอายไม่ต้องขึ้นขาหยั่ง ถือว่าเป็นโครงการที่เป็นกิจกรรมเชิงรุก ให้แก่หญิงไทยไปรับการตรวจคัดกรอง เพื่อห่างไกลจากมะเร็งปากมดลูกด้วย พร้อมกับร่วมการประเมินแบบคัดกรองความเสี่ยง และก็รับสิทธิ์ในการตรวจคัดกรอง การกลายพันธุ์ของยีน BRCA1 แล้วก็ BRCA2 ค่ะ ในผู้ป่วยมะเร็งเต้านมสำหรับสิทธิประโยชน์กองทุนบัตรทองฟรี โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายระหว่างวันที่ 15 ถึง 19 มกราคม 2567 ที่บริเวณลานกิจกรรมชั้น 2 อาคารรัฐประสานภักดี อาคารบีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติถนนแจ้งวัฒนะหลักสี่กรุงเทพมหานคร โดยตามนโยบายควิกวิน 100 วันมะเร็งครบวงจรของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ เขาไม่เพียงแต่เป็นการดำเนินการเชิงรุกในการรักษาโรคเท่านั้นนะคะ แต่ยังรวมถึงการป้องกันก่อนที่จะมีการเจ็บป่วยที่รุนแรงด้วย โดยเน้นการให้บริการในการตรวจคัดกรองมะเร็งตั้งแต่ระยะต้นๆค่ะ เพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสในการรักษา โดยรวมไปถึงการให้บริการในการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกด้วยวิธี HPV DNA test เพื่อเป็นการใช้สิทธิประโยชน์ในการให้บริการในการส่งเสริมการดูแลสุขภาพ และเป็นการป้องกันโรค ในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ดูแลหญิงไทยอายุตั้งแต่ 30-59 ปีทุกคน ทั้งนี้ถือว่าเป็นการเพิ่มการเข้าถึงในการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติค่ะ เขาเพิ่มสิทธิประโยชน์ในการจัดชุดตรวจในการเก็บตัวอย่าง ส่งตรวจมะเร็งปากมดลูกด้วยตนเองหรือว่า HPV DNA โดยจะต้องมีการดำเนินการแบบครบวงจรเป็นการขับเคลื่อนสู่ความสำเร็จตามเป้าหมายในการลดอัตราของจำนวนผู้ป่วย รวมถึงอัตราการเสียชีวิตจากโรคมะเร็งด้วย นอกจากนี้ค่ะในส่วนของนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะเป็นประธานกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ก็ขอเชิญชวนหญิงไทยค่ะตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมเหมือนกันก่อนที่เซลล์มะเร็งจะลุกลาม โดยระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าบัตรทอง 30 บาท ได้มีการบรรจุในการให้บริการในการตรวจยีน BRCA1 BRCA2 ในกลุ่มผู้ป่วยมะเร็งเต้านมที่มีความเสี่ยงสูงแล้วก็จากญาติสายตรงสำหรับหญิงไทยอายุ 18 ปีขึ้นไปถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วนะคะทั้งนี้ปี 2567 นี้เพื่อให้หญิงไทยที่เป็นกลุ่มเสี่ยงกลุ่มเป้าหมายเข้าถึงในการตรวจคัดกรองตรวจยีน BRCA1 BRCA2 เพิ่มขึ้นพร้อมกับการจัดระบบให้คำแนะนำและก็การประสานส่งต่อโดยทางสายด่วนสปสช.
1330 สำหรับแบบประเมินในการคัดกรองสุขภาพเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและเพิ่มความเสี่ยงในการประเมินความเสี่ยงโดยจะมีการทำการประเมินแบบง่ายๆไม่ยุ่งยากค่ะเพียงแค่ตอบคำถามผ่านระบบทาง Google Form โดยจะมีระบบทำการในการบันทึกคำตอบพร้อมกับการส่งข้อมูลไปยังระบบของสปสช.เพื่อทำการประเมินผลโดยแบบประเมินนี้ค่ะพร้อมที่จะให้บริการตั้งแต่วันที่ 15 มกราคมนี้เป็นต้นไปนะคะ